มันก็อยากกินแต่ว่า
สวัสดีครับช่องเอกลำเพลินโชว์ครับผมก็พบกับบรรยากาศเข้าค่ายนะครับผมอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับผมเพราะว่าเพิ่นกำลังเปิดดนตรีครับ ตอนนี้ก็มีพ่อครูแม่ครูนะครับหรือว่าอาจารย์ครูหลายๆท่านนะครับผมจากหลายๆจังหวัดแล้วก็หลายๆพื้นที่นะครับมา ร่วมค่าย เสริมศาสตร์สานศิลป์ สืบภูมิปัญญาหมอลำเนี่ยแหละครับผมนี่ รู้จักใครบ้างครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ
อันนี้ไม่ดัง
เอา สวัสดีครับเตง ถ่ายคลิปแล้วนะ นอนยัง นอนยัง
นอนแล้ว2 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ไม่ได้นอนเลยปะเนี่ย
วันนี้เรามากันสี่คน
มากันสี่คนนะคะลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกสอง
อ้ายมา
ไอ้มาสี่คน
มาสี่คน ตาน้องไม่ไหวแล้ว
บ่ไหว วันนี้แห้งนี้รับ
เออ นี่ครับก็เป็น เด็กๆน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับจากหลายๆวงนะครับวันนี้มีโอกาสได้มารวมตัวกันนะครับหาความรู้นะครับเสริมทักษะให้เจ้าของนะครับผม วันนี้สวย อันนี้พี่ผมนะครับผม <laughs> เขาเรียกว่าเครื่องอะไรอ่ะ อันนี้อ่ะ เนี่ย
ไม่ท่ายังแบบ
อืม <laughs> ไม่รู้ เพิ่นเต้นขึ้นมาใหม่บ่ กลุ่มไหนเนี่ยกลุ่มหนึ่งก็ทำแล้วนะ ฟ้อนกันเลยนะครับ ส่วนทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้คือต่อให้ก่อนใช่ไหม
ต่อให้ก่อนค่ะ
<laughs> ต่อให้ก่อน ไปดูกันต่อครับ สาวน้องยกนะครับผม คนบ้านเดียวกันนะผมนี่แหละครับ
อ้าว ไมค์มาแล้วเอา นักเรียนลุกขึ้นคราวนี้มาลุกขึ้นนะครับ
ต้องลุกทุกคนเหรอ
อ้าวผู้ใดลูกเต้นได้เพลงนี่คือคนทันสมัยค่ะ
มันลักษณะวะ ฮักแพงลุกแล้ว สวยๆแล้ว กลุ่มฉันไม่มีใครลุกเลย
Original ของดีอีหลีเดอร์ original ของดีอีหลีเดอร์ส่งเสริม culture ของคนอีสานเย้าเย้า
เชิญ เออ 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 เอาฮักแพงสู้ลูกสู้
หมอลำเป็นเอก
เอาเอา เอา เอา เอาเอาเอา
ที่กำเนิด
เอา
มาแต่โดนนาน เป็นวัฒนธรรมประเพณี อยู่ในวิถีของคนอีสาน
เออเออ ทำนองเลยอ่ะทำนองอะไรอ่ะ
ทางตรงส่งเสริมวัฒนธรรม ทางตรงส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมกระส่งเสริมทุกด้าน
ฮักแพงเต้นไหนมาเป็นเลย อ่ะ น้องสาวงงเลย เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สะท้อนให้เห็นความเป็นมา
ตัวแทนจากลำเพลินโชว์สองคนนะครับ
ถึงการพัฒนาภูมิปัญญา
เอาลูกเอา
ส่งเสริมหมอลำในบ่ได้บ่ให้มีวันตายไปจากจิตวิญญาณ
เออ
เป็นทุนทางวัฒนธรรม เป็นทุนทางวัฒนธรรม มีความสำคัญต่อสังคมชาวบ้านเย้าเย้า
ล้อเล่นนะครับ
ส่งเสริมหมอลำในบ่ได้บ่ให้มีวันตายไปจากจิตวิญญาณ เป็นทุนทางวัฒนธรรม
ถ้าอยากหัวไหม โอ้
มีความสำคัญต่อสังคมชาวลาว
ฮะ
ภาครัฐก็ซอยกันผลักดัน ให้เฮาพร้อมใจกันทุกสาขาทุกด้าน ก้าวไปให้ฮอดลักไส้เข้าสู่ยุคสมัยหมอลำเจนเนเรชั่น
นี่ครับ ฟ้อนแล้วนะครับฮักแพงฟ้อนแล้ว
ศิลปินกระตุ้มโฮมหักแพงเด้อ
เอาอันนี้หยกอันนี้หยก
ศิลปินกระตุ้มโฮมหักแพง
ฮักแพงอยู่นี่นะครับ
FC กระเบิงแย่งเมตตาสงสาร
ทำไมได้มา
เขาโทรตาม
เหรอ
สะท้อนให้เห็นความเป็นมาถึงการพัฒนาภูมิปัญญาพื้นบ้าน ศิลปินมาสร้างศิลปินนะ ศิลปินมาสร้างศิลปิน ให้โลกยั่งยืนยั่งยืนยาวนาน
แก้มถ้าเราเต้นน่ะมัน
ขยายผลทางภูมิปัญญา
กวน มากนะถ้าเราเต้นเอานางจะได้อยู่กลุ่มกับสองคนยังไง
ขยายผลทางภูมิปัญญา อาชีพพัฒนาหมอลำพื้นบ้าน ส่งเสริมศาสตร์ศิลป์แสดง
ฟ้อนแล้ว
เสริมศาสตร์สารศิลป์แสดงภูมิปัญญาพื้นบ้านไม่แห้งจำเอาเด้อพี่น้อง
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับผม
เข้าสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์เลย
เอกกับแก้มถ่ายคลิปอย่างเดียว
เศรษฐกิจสร้างสรรค์ซอยกันผลักดัน
ยอดเลยครับเนี่ย
เข้าสู่ซอฟต์พาวเวอ
เออ
ร์เวอ
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ร์โย โย
เอาเบอร์เขาเจ้าก่อน
ขอเสียงคนทันสมัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอน
นี่
คำว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
คืออะไรเขาร้องมาให้ร้องหมอลำ
สายตามันเป็นสิ่งเดียวที่ให้ฉัน
ปิดคลิปเร็ว ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับฝากพ่อแม่ๆนะครับผมคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกนะปิดคลิปหน่อยบ๊ายบายหน่อย
อันนี้ค่าจบนะครับฝาก ค่าจบผมแล้วไปเป็นคนกลาง
บ๊ายบาย
กดติดตามพวกเราอะไรดี ชื่อทีมอะไรดี
ดูที่หัวหน้าจะคนกันนะคะ
มาสี่คน
ทีมอยากนอน
หนึ่งสอง